เข้าช่วง Shark Request ครับ วันนี้เรามาพบกับ RIDILL 2 ครับผม หมวก RIDILL 2 เนี่ยจะเป็นหมวกที่ราคาเริ่มต้นของ Shark นะครับ ผมบอกเลยว่าคุณภาพเนี่ยคับคั่งมาก เป็นหมวกราคาเริ่มต้นที่ราคาเนี่ยค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวครับ วัสดุผลิตจากโพลีคาร์บอเนตชนิดพิเศษนะครับผม เป็นหมวก full face นะครับ เต็มใบขนาดเต็มใบครับ มาด้วยช่องลมขนาดใหญ่นะครับ ถึง 3 ช่องนะครับ มีช่องลมปากครับ แล้วก็ช่องลมหัวครับ แว่นกันแดดขนาด Max Vision เต็มจอเหมือนกันครับผม รองรับการติดตั้งบลูทูธครับ นวมของเขาเนี่ยภายในเนี่ยจะค่อนข้างใส่สบายนะครับ เพราะว่าข้างในจะเป็น สไตล์แบบกำมะหยี่นะครับ เวลาโดนลมเนี่ยครับจะค่อนข้างเย็นสบาย น้ำหนักอยู่ราวๆ 1,400 กรัมนะครับ บวกลบ 50 กรัมนะครับผม มาตรฐานใหม่ครับ ECE 22.06 ครับ รองรับการติดตั้ง Pinlock นะครับ รองรับการใส่แว่นสายตาหรือแว่นกันแดดนะครับผม RIDILL 2 โมเดลใหม่นะครับ สนนราคาอยู่ที่ 6,900 บาทถึง 7,200 บาทนะครับ แล้วแต่สีและแต่ลายนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจครับ สามารถติดต่อกับร้านตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ